ປາດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ນ້ອງເດຍຊິມາຖາມແມ່ເນາະ. ແມ່ຈະເຊື່ອບໍ່? ເຈົ້າກໍ ຂ້ອຍເຄີຍເຮັດຄລິບໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງແລ້ວວ່າ ມາລຳລົດຖັງແຕ່ກ່ອນນະ.
ແມ່ນ.
ເຈົ້າເຊື່ອບໍ່ວ່າລາວມອບລົດຖັງໃຫ້ກັບທະຫານໄທທີ່ໄປຢູ່ຊາຍແດນຕິດກຳປູເຈຍນະ ມອບໃຫ້ຟຣີໆ ແລະສົ່ງຊ່າງທີ່ໄປສ້ອມລົດຫັ້ນໄປໃຫ້ຟຣີໆ. ເຈົ້າ ຊ່າງທີ່ໄປສ້ອມລົດຫັ້ນນະ ເຈົ້າເຊື່ອບໍ່ວ່າລາວມອບໃຫ້ນະ ເປັນ 10 ກວ່າຄັນ 20 ຄັນພຸ້ນແມ່?
ບໍ່ເຊື່ອ.
ບໍ່ເຊື່ອ. ເຈົ້າຢາກເຫັນບໍ່ໂຮງງານລາວ?
ຖືວ່າລວຍປະໂທບໍ່ປານເຈົ້າກໍ
ຈັ່ງວ່າໃຫ້ຫຼາຍປານນັ້ນແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຈົ້າຢາກເຫັນໂຮງງານຜະລິດແລ້ວບໍ່ແມ່?
ຢາກເຫັນ.
ປາ ມື້ນີ້ນ້ອງເດຍຈະພາແມ່ໄປເບິ່ງເນາະ ໂຮງງານຜະລິດລົດຖັງມາລຳ ແລ້ວກະລາວມອບລົດໃຫ້ກັບທະຫານທີ່ໄປປົກປ້ອງຊາຍແດນ. ບອກໄດ້ເລີຍວ່າເປັນຄລິບທີ່ໜ້າປະທັບໃຈທີ່ສຸດ. ໄປ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປຮັບຊົມພ້ອມໆກັນເລີຍ.
ผู้หญิงไทยหนึ่งเดียวที่ส่งรถเกราะกันกระสุนและกันระเบิดไปช่วยทหารไทยที่ชายแดนกัมพูชา และเธอเป็นเจ้าของยานเกราะไทยที่ส่งออกไปกว่า 40 ประเทศทั่วโลก เกิดจากผู้หญิงไทยคนนี้ครับ เธอคือมาดามรถถัง คุณนพรัตน์ กุลหิรัญ หรือในฉายามาดามรถถัง เธอเป็นอดีตครูสอนวิชาภูมิศาสตร์ สู่การเป็น CEO ผลิตชิ้นส่วนรถหุ้มเกราะ เริ่มต้นชีวิตเธอเกิดและเติบโตในย่านเยาวราช ครอบครัวค้าเหล็ก ทำให้เธอคลุกคลีกับอุตสาหกรรมตั้งแต่เด็กๆ วัยเด็กเข้าเรียนที่อัสสัมชัญคอนแวนต์ด้านภาษาฝรั่งเศส และจบที่วิทยาลัยวิชาการศึกษา เคยสอนหนังสือและเป็นล่ามให้กับ UNHCR ในค่ายผู้อพยพ จุดเปลี่ยนชีวิตมาดามรถถังแต่งงานกับเจ้าของกิจการซ่อมรถยนต์ และเริ่มทำธุรกิจกับกองทัพไทยตั้งแต่ปี 2511 โดยนำเข้าชิ้นส่วนรถถังจากสหรัฐ และพัฒนาโรงงานผลิตในไทยเอง ส่งออกชิ้นส่วนรถหุ้มเกราะไปยังกว่า 46 กองทัพทั่วโลก รวมไปถึงสหประชาชาติ มีการพัฒนารถหุ้มเกราะล้อยางสำหรับหน่วยงานในประเทศไทยครับ โดยเฉพาะกองทัพ DSI ตำรวจ กรมราชทัณฑ์ และมีการสร้างรถเกราะพยาบาลที่ล้อยางกันระเบิดคันแรกของโลก โรงงานเธอเติบโตจนส่งออกรถเกราะไทยเป็นอันดับที่ 16 ของโลกในปี 2565 ขายให้กับกว่า 46 กองทัพทั่วโลก และส่งประจำการในองค์การสหประชาชาติ และล่าสุดปัจจุบันบริษัทได้ส่งรถเกราะกันกระสุนและกันระเบิดไปยังประจำการที่ชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมจัดส่งคณะช่างซ่อมบำรุงและอะไหล่ไปช่วยงานด้านช่างซ่อมให้กับทหาร อย่างเช่นรถฮัมวี่และสายพาน M113 เพื่อให้กองทัพพร้อมปฏิบัติการปกป้องประเทศได้อย่างต่อเนื่องครับ นี่แหละครับ จากครูสอนหนังสือสู่นักพัฒนายานเกราะสัญชาติ
มันจะต้องสะเทินไปหมดทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่จะขวางเขาได้
ใช่ค่ะ ใช่
เข้าไปในป่า มีท่อนซุง
ใช่ ต้อง
ขวางอยู่ก็ต้องข้ามได้
ค่ะ นี่ก็ทดสอบที่ประเทศมาเลเซีย
ครับ
เนี่ยรถที่เราส่งกองทัพมาเลเซียลงหลุม
อ๋อลงหลุม
Gap Crossing 80 เซนโอ้โห
ค่ะ 80
เฮ้ย
เป็นไงวิลลี่
เซน
80 เซนนี่ค่าเท่ากับปลาคาร์ฟตัวใหญ่ที่สุดที่ผมมีอยู่นะ
อ๋อเราไม่ต้องโชว์ฮะไม่ต้องโชว์ฮะ
ตัวเท่านี้แล้วล้อมันลงไปในหลุมแล้วมันข้ามไปอีกฝั่งได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็ทดสอบเรื่องของน้ำ
อืม
กันน้ำได้แค่ไหนเขาเล่นเอาฉีดน้ำเลยนะ
ครับ เหรอฉีดแรงไหม
ฉีดน้ำแรงฉีดแรงเหมือนกับล้างรถเลยอ่ะฉีดฉีดฉีดไม่เข้า
ครับ อืม
ไม่เข้าแล้วก็
ไม่เข้านะ
ค่ะ
มีควันด้วย
ครับ
ใช่
แล้วก็อ๋อนี่ขับแบบขับ เคลื่อน 4 ล้อ
four wheel
4 wheel แล้ว
ค่ะ four wheel ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อ
โอ้โหมัน
โอ้โหกว่าจะผ่านได้ก็เหนื่อยเลยนะเนี่ย
นี่มันไปทดสอบที่ไหนเนี่ยแม่
แปด station มาเลเซีย
ครับ
ครับ
เราเคยทดสอบที่มาเลเซียแล้วนี่ก็บางช่วงก็ทดสอบที่ประเทศไทย
ครับ
ครับ
ประเทศไทยก็ที่กาญจนบุรีค่ายทหาร
โอ้ก็จะมี
ต้องทำแบบนี้เลย
อุปกรณ์แบบนี้ให้ทดสอบหมดแล้ว
เหมือนกัน ค่ะ
ครับเอาละครับตอนนี้เห็นแบบโอ้โหนี่เขามีเอียงข้างด้วย
แล้วก็ไต่ มีอย่างเงี้ยนี่คือ
เออ
ข้างหนึ่ง
เออเอียงข้างได้ด้วย
เอียงข้าง
โอ้โห
เอาถามแม่ตรงๆ
แล้วนี่ลงน้ำละ
อืม
ลงน้ำ1 เมตร
ลงได้
ลงได้
น้ำไม่เข้า
น้ำท่วม1 เมตรไม่เข้า
อืม
แล้วเวลาขึ้นมาปุ๊บนะมันจะสลัดแห้ง
ครับ
สลัดแห้ง
สลัดแห้ง
จะเป็น เนี่ย capacity ของเขาอะ
อ่ะ
เราขายให้อเมริกาได้ไหมฮะ
ได้ถ้าเขาจะซื้อ
ถ้าเขาจะซื้อด้วย
อเมริกาเขามีกฎหมายเขาใช่ไหม
ครับ
ครับ
ยุทโธปกรณ์ห้ามนำเข้า
ครับ
แต่ทำไมเราขายประเทศเขาได้เพราะว่า
อืม
มันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ ความคิดอะนะ
เออ
ความชาญฉลาดของเราที่เราเสนอเข้าไปเรามีซื้อรถถัง M113
ครับ
จาก สหรัฐแล้วเราก็มี counter trade แปลว่าเรา counter trade 30% เราซื้อกับเขารถถัง 1,000 ล้านใช่ไหมเขาต้องซื้อกลับกับเรา300 ล้าน
โอเค
แล้วเราต้องเซ็น MOU
ครับ
นะ MOU ตอนนั้นนพรัตน์ก็เป็นล่ามก็เลยบอกว่าเอ๊ะ
ครับ
MOU ทำไมต้องมีแต่ข้าวกับยางพาราล่ะมันน่าจะมีอุตสาหกรรมที่ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมในประเทศก็ได้ด้วย
ครับ
ยกตัวอย่างข้อต่อสายพานล้อกดสายพานเลยเซ็น MOU ไป
ครับ
เขาเลยต้องซื้อกับเรา
อืม
ก็เลยซื้อข้อต่อสายพานล้อกดสายพาน300 ล้านนั่น
ครับ
พอส่งไปขายสหรัฐเราก็เลยได้ชื่อว่าเราเป็น vendor ของกองทัพ
เป็นผู้ผลิตให้กับกองทัพสหรัฐ
ใช่
อ้าว
เป็น vendor
พี่เป็นคนผลิตให้กับ
กองทัพสหรัฐ
โอ้ เฮ้ยเจ๋งว่ะนี่คนไทยนะเนี่ย
ก็เป็น vendor ของสหรัฐไป
ใช่ใช่แล้วเรายังเป็นหนึ่งใน Joint Working Group
ครับ
Joint Working Group ที่ทำรถถังของกองทัพสหรัฐปีหนึ่งเขาจะมีการสัมมนาใช่ไหม
อืม ครับ
สัมมนา Joint Working Group
อืม
ผู้ที่ทำเกี่ยวกับรถถังทั้งหมดจะมาประชุมกัน
ครับ
ครับ
แล้วเขาก็จะมาบอกว่ารถถังรุ่นใหม่นี่ใครจะออกแบบส่วนไหนทำอะไรทำอะไร
อืม ครับ อืม
นี่แหละเราเป็นส่วนหนึ่งในที่ประชุมนั้นด้วย
ครับผม
ประเทศไทยเราเจ้าเดียว
สุดยอดครับ
ประเทศอื่นเราไม่รู้นะแต่ประเทศไทยมีเจ้าเดียวอาเซียนอะ
อืม เออ
ครับ
มีคนเดียว
ครับ
แล้วเราเลยได้ชื่อว่าเราเป็น OEM ใช่ไหม
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราก็เป็น Original Equipment
อืม
นะ
เป็นของแท้แน่นอน
เป็นของแท้ติดรถ
ตะกี้ OEM ย่อมาจาก
Original Equipment Manufacturer
ครับ
เราเป็นหนึ่งใน OEM ของอเมริกา มีใครให้เรามาช่วยออกแบบอะไรไหม
ใช่ มีหลายประเทศ
เป็นหลายประเทศ
อย่างเช่นประเทศจีนนะ
ครับ
ประเทศจีนเขาก็ให้เราไปเป็นคนออกแบบตีนตะขาบให้รถเขา
ครับ
เราก็ไปออกแบบ พอออกแบบเสร็จ เราก็เลยได้ชื่อว่าเป็น ODM
อืม
แปลว่า Original Design Manufacturer
อ๋อ นั่นหมายความว่า copyright การดีไซน์อันเนี้ยเป็นของเรา
ฮะ
เป็นของเราใช่
เราออกแบบให้เขา
นอกจากประเทศนี้ก็มีประเทศตุรกี
ครับ
ตุรกี
ประเทศสิงคโปร์
ครับ
ยังมีอีกหลายประเทศ
อืม
นี่เราคือเราเป็นกลายเป็นนักออกแบบ
ไม่มีใครรู้อ่ะตรงๆไม่มีใครรู้เลย
ยุทโธปกรณ์ ไม่มีใครรู้เรื่องเลยอ่ะ
เออ
ก็อย่างว่าผู้ที่ออกแบบคือสามีและลูก
ครับผม
ฉันก็ไม่ได้จะไม่มีช่างอื่นเลย นอกจากทำกันเอง
แล้วเมื่อกี้
สามีและลูกแล้วก็ออกแบบมารุ่นเดียวป่ะฮะ
ไม่ทุกรุ่นเลยรถถังทุกรุ่นในโลกนี้
เราทำได้หมดเลย
หมดเลย
เห็นบอกว่าทำ
ครับ
suspension ด้วยคือหมายความว่าปรับช่วงล่างของรถถัง
เฮ้ยมันเหมือน
ที่มันไม่ work อะออกจากมาแรกๆเราต้องมาโมให้เขาอะ
ครับ
ก็คือ suspension คือเขาเรียกว่าข้อต่ออันนั้น suspension ที่เราทำคือรถ Armor Track Vehicle คือรถสายพานหุ้มเกราะ
ครับ
สายพานหุ้มเกราะอ่ะ
สายพานหุ้มเกราะช่วงล่างทั้งหมดก็มีข้อต่อสายพานที่ก็เรียกว่า ตีนตะขาบนะ
ครับ
อืม
แล้วก็มีล้อวิ่งอยู่ในนั้นแล้วก็มีล้อรับสายพานล้อกดสายพานพวกนี้ทั้งหมดเราเป็นคนทำ
ครับ
ครับ
เราทำให้รถถังทุกชนิดเลยรถถังเยอรมัน
ครับ
เรียวโอปาด
อืม
ครับ
รถถังจีน
อ่า
นะรถถังรัสเซีย
ครับ
BMP
ครับ
รถถังรัสเซียแล้วก็รถถังของอเมริกัน
ครับ
เรียกว่าในโลกนี้ฝรั่งเศสด้วย
อ
หมดเลย
หมดืเลย
ม ครับ
เรามีข้อเด่นอีกข้อหนึ่งนะ
ครับ
ชาวโลกเขาคิดไม่ถึงคือรถถังทั่วโลกใช่ไหมเวลาขนส่งเขาต้องขนส่งด้วยที่อยู่ดาดฟ้าเรือเอาพลาสติกคลุม
ครับ
ของฉันนะใส่ตู้คอนเทนเนอร์
ไปได้เลย
โอ้ไปออกร้านที่ฝรั่งเศส เขาก็ถามบอกมาดามทำไมเที่ยวนี้ไม่เอารถถังมาเหรอ
อืม
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เลยเปิดคอนเทนเนอร์เข้าไป ถอยรถออกมาฝรั่งตบมือใหญ่เลย
อืม
มาดามทำได้ยังไงใช่ไหมในโลกนี้ไม่มีใครเอารถถังใส่ตู้คอนเทนเนอร์ทำไมเธอใส่ได้
ครับ
เราก็บอกว่าก็เราเป็นคนทำเราก็วัดตู้คอนเทนเนอร์หันกลับมาข้างหนึ่งลดไป2เซน2เซน
อืม อืม
ทั้งหมดลดไป4เซน
อืม
แล้วถอดไอ้ turret เนี่ยออกใช่ไหม
เลยไอตัวที่กัน
ครับ
เธอถอดไอ้ตัว
ยิง
turret มันถอดได้ถอดแล้วก็ใส่ข้างใน
ครับ
รถทั้งคันแล้วก็เข้าไปในข้างในได้เลยตู้คอนเทนเนอร์
พอดีหนึ่งคอนเทนเนอร์
ใช่ 20 ฟุตฟิตเปีย
ฟิตเปรี้ย
ออกมา
แล้วคนที่ขับรถเข้าไปก็อยู่ในคอนเทนเนอร์ไปจนถึงที่โชว์
ไม่ทอดไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ คุณวิลลี่ก็คิดบ้า ไม่อย่างนั้นหายใจออก
มีทางออกหรือเปล่า มันเปิดประตูไม่ได้2
ไม่ใช่
เออ 2 เซนบ้าอะไรมัน
เซน
ไม่ใช่เธอประตูหลังใช่ไหมก็ประตูข้างหลังมีประตูนี่
จะออกทางไหนล่ะ เออ
ครับ
เปิดประตูข้างหลังมาเธอก็เดินเข้าไปข้างในสิ
ครับ
อ๋อทะลุถึงกันเหรอ
เดิน ก็ทะลุถึงกันไงรถถังมาทะลุกันหมด
โอ้ยมันเจ๋งอ่ะ
เธอ เห็นไหมรถถังที่เราซื้อจากเมืองนอกมาเขามีประตูเดียวคือประตูหลังประตูเดียว
ครับ
ครับ
เออแต่ของเราอ่ะ
ไอ้นั่นยิ่งแย่ใหญ่เลยของเรามีแบบ5ประตูมีแบบ3ประตูแล้วแต่เลือก
ได้หมดเลย
คือเกิดอะไรขึ้นก็เปิดออกได้หมด
ได้นพรัตน์เป็นคนที่ช่างคิด
อืม
มองอะไรชอบมองไปข้างหน้า
ครับผม
ทำอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
แล้วเขาบอกว่าเอ๊ะเป็นผู้หญิงนี่คิดได้ยังไง
อืม
เป็นผู้หญิงนี่แหละละเอียดละออ
ครับ
เพราะเราทำเรื่องเป็น Export Import Manager มาหลายปี
ครับ ครับ
ครับ
รู้ว่าการขนส่งนี่มันทำยังไงใช่ไหมเราก็เลยตู้คอนเทนเนอร์มาวัดเลย
อืม ครับอืม
ไปกองทัพอากาศ 430 วัดเลย
ครับ
เราต้องสร้างรถขนาดไหนให้เข้าใส่ได้
ครับ
430 บรรจุได้2คัน
อืม
นะคอนเทนเนอร์ก็ได้ทีละคัน
ครับ
แจ่มมาก
เห็นไหม
แล้วมีให้เลือกถึง
โอ้
5 สีด้วยกัน ในช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับก็ขอ
ค่ะ
ครับผม
แนะนำเลยนะครับผม ช่วง
<laughs>
ยุทโธปกรณ์เอ็กซ์โปของเราใครก็แล้วแต่เรามี
เชิญครับผม
5 สีให้เลือกแต่ละอันแตกต่างกันยังไง
<laughs> ไป
แตกต่างค่ะ
ครับมาดามช่วยพาดูนิดนึงนะฮะ
เดินไป
ค่ะ
รุ่นนี้มีความแตกต่างจากอีก3รุ่นนั้นยังไงครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราทำให้กองทัพบก
ครับ
ครับ
กองทัพบกถ้าทาสีดำๆนี่ก็จะส่งให้กับ DSI กรมราชทัณฑ์แล้วก็ปราบปรามยาเสพติดก็ทาสีดำ
อืม ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าของเขาไม่ต้อง11ที่นั่งของเขาจะเป็นแล้วแต่ถ้าเป็นราชทัณฑ์ใช่ไหมเราก็จะติดกล้อง
ครับ
ติด ที่นั่ง อีกแบบหนึ่งสำหรับนักโทษ
ครับ
ใช่ไหมถ้าปราบปรามยาเสพติดก็อย่างนี้เขาใช้ปราบปรามยาเสพติดในภาคเหนือตลอดเวลารุ่นนี้นะ
อืม ครับ อืม
นี่ก็ส่งให้กองทัพบกก็เป็นแบบนี้
ถ้าเป็นของ DSI หรือกรมราชทัณฑ์จะสีดำ
ครับ
สีดำแต่ว่าเขาก็ซื้อรุ่นใหญ่นี่รุ่นเล็กนี่จะทำให้กับ ทำแล้วให้ตชด
ตชด
ครับเชิญเชิญเชิญเดินเดิน
ตะเวน ทหาร
อันนี้สำหรับตชด
เดินมาอันนี้คือ
โอ้โหของต
อันนี้
อันนี้รุ่น
ชดเท่ว่ะ
มันดูดำๆนะ
สีดำอ่ะมัน ดำแล้วก็
แล้วก็190แรงม้าตัวเล็กลง
ครับ
เล็กกว่าตัวนู้น
แล้วก็ได้7 ที่นั่งใช่
อืม
190 แรงม้าเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันอืดลงกว่าเดิมใช่ไหมฮะ
คือตัวมันเล็กลงอ่ะ
ตัว body มันเล็กอยู่แล้ว
ไอ้นี่ไอ้นั่น11ตันไอ้นี่8ตัน
ครับ
โอ้โหมันช่างคล่องแคล่วว่องไวอันนี้สำหรับรบกับทีมเล็กๆหมู่เล็กของเรา
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปคนเยอะๆอันนี้ก็ใช้รุ่น
เออ
E เขาเรียกว่า First Win รุ่น E
ครับ
อืม
นะ ส่วนถัดมานี่
ถัดมานี่ฮะ
เป็นลายพราง นี่ลายพรางนี่ของมาเลเซีย
ครับ
เป็นลายพรางที่เขาจดลิขสิทธิ์ ท่านเชื่อไหมกางเกงลายพรางอะไรอย่างเงี้ยที่ใส่นี่นะ
ครับ
ครับ
เขามีลิขสิทธิ์ทั้งนั้น
เอาเหรอทุก คนที่มาลายพรางแต่ละลายนี้ถูกจดไว้หมดแล้ว
ใช่ ถูกจดไว้หมดแล้ว
ลายนี้ก็คงจะมีเจ้าของอยู่
ใช่
คุณละเมิดลิขสิทธิ์นะเนี่ยเดี๋ยวต้องเบอร์เซ็นเซอร์เนี่ย
อันนี้เมียผมทำกาแฟหก
อ๋อเหรอครับไม่เกี่ยว
จริงๆเมื่อเช้าใส่กางเกงสีขาว
ครับผม
ถ้าคนที่อยู่ในวงการนะพอเขาเห็นลายพรางปุ๊บเขาจะรู้เลยว่านี่เป็นของประเทศอะไร
ครับ แล้วไอ้เขาขอเป็นปืน Gatling gun ด้วย
โอ้ยปืนของมาเลเซียเขากับปืนเราไม่เหมือนกันเขายิงนะนาทีหนึ่งได้ 3,000 นัด
โอ้โห
ของเรายิงนาทีหนึ่งได้100 นัด
งบประมาณเหลือ
แล้วอย่างนั้น
ป้าแม่เป็นจะได้แม่ตอนที่หลังจากที่เจ้าบ่เชื่อเจ้าเลยเห็นเดี๋ยวเป็นจะได้แม่
เป็นท่านแรกก็บ่เชื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็เชื่อแล้วเพราะว่าคนหันเนาะเฮามาเบิ่งแล้ว ลักษณะคนก็มันใจเต็มร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
แล้วซอยก็คือซอยโดดซอยเรือก็คือซอยเรือเดี๋ยวเขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นว่า ซอยกันเนาะ
แม่นแม่น่ะจะคิดจังไดที่ขมิ้นบอกว่า เจ้าของรถ ในขมิ้นด้วยกว่าเจ้าของรถอยู่ไทย
ก็คิดว่าเพิ่นบอกเอาเป็นความสนะแต่ว่าเรื่องตัวจริงหันบ่สิบ่แม่น
ตัวจริงเพิ่นเฮ็ดบ่หลาย
แม่น
น่าน
เอาคำเว้าสนะเอาเอง
เนาะแต่ตัวจริงเป็นไปบ่หลายแน่นอน
บ่เป็นบ่ได้
แม่นคลิปนี้น้องเดียกับแม่ก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะแล้วก็ FC บอกว่าน้องเดียเขามาอยู่บ้านแล้วบ่ก็คือ เที่ยวนอนบ้านเอาแต่ว่าออกเมื่อเบิ่งควายเนาะแม่
แม่น
ก็คือแม่น้องเดียแล้วบ่ค่อยสบายคือน้องเดียเว้าออกไปหั่นแหละตอนนี้ก็เป็นจะได้แม่บอก FC ใน FC เป็นห่วง
แต่นี่ก็ใครแน่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เป็นห่วงแม่น้องเดียอยู่บ่ได้เนาะ
เป็นห่วง
แต่บ่ได้ออกคลิปเฮิงแต่ก็คิดฮอด
แม่น
คิดฮอด
FC อยากให้แม่น้องเดียออกคลิปนำ
เพราะว่าเป็นพยาธิมากก็ว่ากินยามากก็หายเนาะ หายมามาหอยได้ยาหนึ่งก็ไป ขึ้นคือพักผ่อนบ่ได้กินยาเนาะบัดเฮิงเติบประมาณ2 เดือนกว่าว่าจะได้ขึ้นจะว่าไปกวด โอ้ยกวดก็สนัดเบิดเงินสนัด
<laughs> จะว่าฝาก FC เบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อเนาะแม่
แม่
แล้วก็เบิ่งคลิปให้จบแน่เพราะให้
พอได้หารายได้เนาะ
แม่น
หาเงินไปปัว
ยังสิไปกวดอีกรอบนึงจะว่าหาเงินรอให้เงินเดือนออกก่อนจะสิพาแม่ไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องเดียหันบ่อยากให้แม่ออกเมื่ออยู่หน้าเนาะคันว่ารักให้แน่ก็บ่อยากให้ออกแล้วออกเมื่อนำเพราะว่าการไปมามันยากแฮงพ่อแม่พี่น้องอยากให้เราอยู่นี่ก่อนเนาะบัดดนๆถ้าว่าฝนห่วยจังให้เราออกเมื่ออยู่หน้านำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าน้องเดียก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาก่อนเนาะพอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีบ๊ายบาย